คนเขายังไม่รู้ธรรมะเขายังไม่ปฏิบัติเลยชาวบ้านเนี่ย ก็แค่เขารู้ว่าเนี่ย พระพุทธเจ้าเทศอุปมาเรื่องบุญเรื่องบาปเอ้ยเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเขาก็เกิดความที่ โอ้อยากค้นหา อยากรู้ว่าคนเราเกิดมาทำไม ตายแล้วจะไปยังไงพระพุทธเจ้าเทศบรรยายไว้ไง เขาก็อยากจะฟังธรรมะพระพุทธเจ้าแล้วเขาก็โน้มรู้ตามแค่นั้นเอง ธรรมะไม่มีอะไรเมื่อไหร่คุณคิดอยู่นั่นน่ะ ธรรมะผมจะบอกนะความคิดเนี่ยมันแค่อาศัยคุณไปตัดสินใครไม่ได้คุณตัดสินตัวเองก็ไม่ได้ตัดสินคนอื่นก็ไม่ได้นะฮะ เพราะธรรมะไม่ใช่ความคิดเพราะการที่คุณจะเข้าใจตัวเองได้คุณต้องวางความคิด โน้มเข้ามาเป็นสมาธิ ฟังให้มันเกิดปัญญาแล้วมันจะตื่นรู้ ผมนึกบอกว่า เมื่อเช้าเนี่ยที่บ้านลูกศิษย์ผมคนหนึ่งผมยังไม่รู้จักเลย โทรเข้ามาหาผมพิมพ์ก่อนตอนแรกอ่ะ ก็เนี่ยเขาเป็นอย่างเงี้ยอยู่ๆเขาดับพึบไปเลย เขาไม่ปรุงแต่งเลย นึกออกไหม เห็นความโง่เห็นขันมันแยกส่วนเลยแค่ฟังนะฮะ เห็นไหมล่ะ มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย แล้วต่อไปที่คนฟังผมที่จะหลุดพ้นเยอะผมจะบอก ยิ่งคนฟังผมหลุดพ้นเท่าไหร่ผมยิ่งหาธรรมะดีๆบรรยายได้ลึกซึ้งให้คนหลุดพ้นเยอะๆให้คนฟังแล้วตื่นรู้เยอะๆเพราะคนตอนนี้ตื่นรู้เพราะคลิปผมเนี่ยเยอะ อยากไปฟังหลายๆครูบาอาจารย์ไปฝึกปฏิบัติตรงนู้นตรงนี้บางคนนะผมจะบอกไปฝึกสายหลวงพ่อเทียนนะ มีพระรูปหนึ่งไปฝึกสายหลวงพ่อเทียน3 ปี ไม่เข้าใจ เรื่องความคิดเรื่องความรู้สึกตัว ยังงง มาสนทนากับผมผมแยกออกเลยผมแยกให้เลยถึงรู้ว่าเอ้ามันก็มีอยู่แล้วนี่หว่า แล้วโอ้โหผมไปฝึกอยู่3 ปี เขาไม่ได้สอนแบบอาจารย์เขาไม่ได้จี้เข้าไปแบบเนี้ยมันก็เลยไม่เข้าใจเลย เลยไม่รู้ ก็ฝึกอยู่นะสติเขาไม่ได้แยกออกให้เราเห็นภายในเขาไม่ได้มาเปิดดวงปัญญาเหมือนอาจารย์ผมก็งงก็ต้องหาเอ๊ะ อาตมาก็หาสมาธิไอ้สติมันยังไงวะเดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็เลยไม่เข้าใจว่าเอ้าเวลารู้มันรู้ยังไง ก็เลยพันละวันทำอยู่นั่นน่ะผมถึงบอกไล่อยู่นั่นน่ะ ก็อีกหนึ่งคนหนึ่งพระเพิ่มเนี่ย ท่านอยู่สงขลาเนี่ย ท่านไปบวช5 ปีไปฝึกสายหลวงพ่อเทียนนี่เข้าใจหมดเลยเรื่องความคิดอ่ะ แต่ยังเข้าไม่ถึงใจรู้หมดเลยเจริญสติอะไรนี่จนตื่นรู้แล้วมาฟังผมอ่ะไม่กี่คลิปตื่นปึ้งเลยหลุดเลยหลุดแล้วโทรมาหาผมด้วยอาจารย์ โอ้โห ผมฝึกมา5 ปีสายหลวงพ่อเทียนอ่ะผมยังไม่เข้าใจเลยผมมาตื่นรู้ว่าคลิปอาจารย์เนี่ยเห็นไหม คลิปผมมันได้ทุกระดับนะฮะผมจะบอกเลย ทำให้คนอ่ะ ที่วนมาหลุดพ้นไปทำให้คนยังไม่มีสภาวะตื่นรู้ขึ้นมา เห็นไหม